ว้าว วันนี้เราอยู่กับกองทัพไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิครับ เราจะเข้าไปดูทีละตัวเลยนะครับว่า มีตัวอะไรกันบ้าง โอ้โห กับเจ้าตัวแรกเลยดีกว่านะครับ อันนี้เรียกว่า ไดโนเสาร์ ไทเซอราท็อป นี่ไทเซอราท็อปก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือเจ้า สไปโนซอรัส แล้วก็มีเจ้า อินโดมินัสเร็กซ์ อืม อินโดมินัสเร็กซ์ นี่คือเจ้าลูกของมัน กินเข้าไปได้เลย อืม แล้วก็จะออกมาตรงท้องตรงนี้ได้ อ่ะมาดูกันครับ นี่มาเออเห็นครับ ดูตัวต่อไป นี่อันนี้ก็อดซิลล่า นี่ก็อดซิลล่าอย่างนี้ ส่วนก็เจ้าตัวนี้นะครับตัวใหญ่ๆ อาจจะเอา เจ้าอินโดมินัสเล็กตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะ มาดูเจ้าอินโดมินัสเล็กตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นไซส์ ขนาดกลางนะครับ อันนี้เป็นลูกวัยโตเป็นหนุ่ม ตัวนี้ก็สามารถ เปลี่ยนลายตัวได้ครับอันนี้เป็นมี รอยต่อสู้ นะครับ กดตัวนี้ ขยับแขนขาได้ ต่อไปดูตัวไหนดีครับ นี่ดูเจ้าทีเล็กดีกว่า เจ้าทีเล็กตัวใหญ่เป็นไดโนเสาร์แบบ สายพันธุ์หลักเลยนะครับ แขนจะสั้นแต่ไม่สั้นมากนะครับ แต่ถ้าไอตัวเนี้ยมันจะสั้นเหมือนแบบ สั้นกระป๊อกล็อกอะเนี่ยโทโร่อะคาโนทอรัส มันจะมีเขา คาโนทอรัส ตัวนี้ก็คอกโคได ก็ก็ได้ โอเค แต่เรามีจระเข้สำรองนะครับอันนี้จระเข้สำรอง ของเรา ดูอะไรต่อดีครับ สไปโนซอรัส สไปโนซอรัส แล้วก็ elephant ช้าง แล้วก็ นี่ไทแรนโนซอรัส นี่กีกาโนทาซอรัส อืม อืม อืมกีกา เข้าไปในท้องแล้ว ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ แบคคิโอซอรัสเนี่ย
ถามว่าตัวอะไร ลูกบอกว่าเมื่อกี้ตัวอะไร
ขยับปากได้ด้วย
แล้วก็เห็นตัวอะไรอีกบอกว่าตัวอะไร เออสะกดสิขออะไร
อืม แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยตัวนี้
เป็นยัง เป็นหรือยัง
โอเคสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย